สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ปาด
น้องก็ยังว่าแต้มน้อยบ่เอาเด้ง
เบิ่งแน่
กันเด้งพอตกเพราะว่า
สิกว่าอันผัวแล้วได้หา
เกิดมาบ่ได้เคยเล่นไพ่ค่ะ สากเป็นนี่นะสากเป็นแล้วสาก
เออ
เล่นกับอัน เล่นกับอีอากับ
นี่นะบ่ได้เคยเล่น
จูนเป็นอยู่
จูนบ่เป็น ลืมแล้ว ตะกี้นะจูนเป็นอยู่
ตัด
ลืมแล้ว ช่อง 7 ช่อง 3 จูนเองตะกี้นะ
ยายมาแล้ว
ฮะ
เป็น
เออ เยเปอ
ย่าบ่เอาเด้อ ย่าบ่เด้ง ย่าบ่
โอ้ย แม่ปะจะดำสาว
ฮะ รอดอีร้อยเด้
ใส่บาตรแล้วก็สิใส่ซองด้วย ซองด้วย
โอ้ย มันบ่พอ
ซำรวยเฮาก็เอาเป็นขนมปิดเอาดีกว่า
จะมาเด้อ
เดี๋ยวนี้ละบ่
นี่ ฝากน้องเลี้ยงไว้ บางทีกูก็สิไปกับอี
ก็มื้อเช้าแต่ว่า
ประมาณคู่น้อยเดียวเท่านั้นแหละ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทีมงานมาตุ้มมาโฮมมาอบอุ่นพี่น้องเอ้ย
ใครสิกินกาแฟออกมากินเด้อค่ะ บ่ได้ย่อเข้าไปให้กินเด้อค่ะ
โอ้ย ใครได้กาแฟน่ะนะ
อยากกินก็ออกมา บ่อยากกินก็บ่ออกมา
สวัสดีพี่น้อง
ไผได้ ไผชนะบาดนี้ เอาแป้งเย็นให้ลาวทาได้เด้อ แม่นบ่ปุ้ย เอาแป้งเย็นให้ลาวทาแน่ น่าขี้แห่แล้วฮ้อน
ฮ้อนเลย
ไผสิเล่นเอาเงินน่ะ
เดี๋ยวน่ะมันสิไปใส่ แต้มน้อย ขนาดปอกเด้งเขายังปล่อยเลย เล่นบ่เป็น
มันบ่แม่น 35
ช่อง 7 มันเบิ่งบ่ได้แล้ว
ถ้าบ่จูนเอาใหม่
เออ มันให้โทรไปติดต่อศูนย์ เพราะว่าให้เจ้าไปอันฮ้านอันเจ้าซื้อเด้อว่าซั่น
ไอ้นุกเราก็จูนเป็น
ฮะ
มาคือว่าเราจูนให้
ลุงนุก
เออ
บ่เป็น แต่ของเรายังบ่เป็น ข้อยไปติดให้ยังว่าเรายังเฮ็ดบ่เป็น ผู้ละให้ไปฮ้านอันเจไล่ใหม่ว่าซั่น
ไปจูนใหม่
บ่ ให้ไปถาม ให้ไปอันเสียค่าอัน เฮา
อิหยังคือตา
เบิ่ง
ของเฮาบ่เห็นได้มีการ
เฮาน่ะ
จักมันเป็นจั่งใด
เอาไว้บอกหนึ่ง บอกคุยกัน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาก็อันไป
อิ่มแล้วกาแฟนะ กินกาแฟอิ่มแล้วก็ลุย
โอ้ย กินบ่ได้ ใจเฮาสั่น
อันนี้นะบ่กินกาแฟกาเฟอร์กิน
โอ้
มึงบอกกับน้องมัน
อันตราย
ลุยคือแม่น
กระเดียว
จะนอนก็ไปกินมันของ กูมีต่อแล้ว
ไก่หันแหลมต้มอยู่คู่มือแต่ว่าสัพจะ เขากินแล้วบ่ โอ้ยดอกไผ่ดอกไผ่เหลืองอยู่ดีโอ้ย เจสายอยู่ในช่วงลดหุ่น กินหมากแอปเปิลแทนข้าวแลง
บ่แม่นดอกบ่แม่นว่าลดหุ่น
เป็นอะไรจ้ะ
มีน้ำแตก
ตอแล
มีน้ำแตก
เออบ่มีแนวสแต็ก บ่มีแนวสิแตกเลย
มาดามมาตกมาตั้ง มาตั้งว่ามี มันคงมีสัญญาณเลย
ได้อยู่ไรคือว่าแถวเรือนเต้นนะ
นะทางคูนอกเต้นแต่นะนุ่งยังไปลงในหันในวางประตู
เอาแน่ไปบัดนี้ออกซี่บ่เห็นสงสัยพอโกเอาไปเลย
ไปแล้วไปตา
ทางข่าวเพื่อนยาลี่นะคุณอา
ปนั่นเอาอันรถนะขี่ไปสองสี่สองตาเนาะ
อืม
เฮียงกันเนี่ยนี่
เออ
พันออกไปหอดกูสิมาหอดผันดับตาหนึ่งหรือตาหนึ่ง
เออกูหลงงงตีบ่
รถใหญ่หรือรถจักรกูอ่ะ มาหอดมันแม่นรถใหญ่เที่ยว
เออ
กูห้องเพื่อนเพื่อนว่าเนี่ยมึงทางโอเคอยู่ในรถ
เออ
เขาว่าให้เขาขี่ซาเขาว่า
โอ้ย
อุตส่าห์หลีกเข้าไปกันแคมเนาะห้องตารถใหญ่
บ่ฮอดแจ้บ่หวันเด้อกซี่
ไปหาโต๊ะเลยหัวหน้าเฮา ในนี่มันบ่มีสัญญาณเพิ่นว่า
เฮ้ยต้องเอาเงินกันอย่าไว้
เด้น่ะอันไอ้ท่อนคันสิเสียนแล้วด้วยผ้าสีเขียวๆน่ะ
มีพาในทางร้านเนี่ย เอาไปเช็ดเอาไป
โอ้ยแมงแข้งเหี่ยวชะงอน แซ่บ
เด้อพูดไปแล้วเด้อขยะออกมา
เอาไปโลดเอาไปโลด มึงกินหามึงก็รับเลยแหละเอ้ยเอ้ยกระเพเบิดหั่นน่ะ
ราคาโต๊ะ
ราคาโต๊ะ
แม่ค่า
เอ้ย
ข้ามาแต่ร้าน ร้านกับแบบย่าอันหัวไทยสาไทยสาคนแล้วนี่
ของข่อยนี่เอาไปถิ่มโลดไอรินเฮ็ดฮักเฮ็ดหมุนเลย
โอ้ย
ฉันอยากสิไปหาอาบน้ำแต่สิถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาไฟไปเถอะ
บ่เทิงกะสร้างแล้วมันบ่เทิงเขาเจ้าเอาอวยเขา เอาอวยเขาให้เขาเจ้าผู้อยู่ใน มื้อนี้ปรากฏว่าขู่คนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
อะไรอ่ะ เอานะเอาคุณลงมาให้อ่ะ
ขู่คนหลายกว่าเก่ามื้อนี้
เอาอะไรอีอ้วน
เอาออกไกลๆพา เอาออกไกลๆพาดู
เออมันโผล่กับอันนี้โอ้ยนี่นะ ยัง
มันเป็นหยังคือเป็นแนวนั้นใช่บ่เนี่ย บ่ทันได้จ่ายเงินซ้ำสิเพแล้วบ่
อ่ะมันหนักมันนี่นะดิ หั่นดิ
แม่หนัก
เอาก้มลงดูหน่อย ฮะ
เป็นหยัง
มันสั่นแล้วนะ ฮะ
บอกแล้ว 1,100 1,200
บ่งักขึ้นนะมันบ่ดังมันแงบลงมันดัง
ก็ยังว่าอยู่ในช่วงเซฟเงิน ว่าสิเซ็นหัวหน้าว่าสู้อย่ามาพวัดวันประกันพรุ่งลาวอะ
ไผมันน่ะ ไผมัน มึงเด่นบ่แพ้มันต่ออีเดือน
เฮ้ยมันดังเลย
ไปหากินกาแฟ
กินพอเศร้าอยาก
กูบ่ได้กินกาแฟใจสั่น
มื้อนี้จักสิมีไผนอนนะเฮาเมื่อคืนนี่ยายจนชุดผู้ใด
พัดลมมีอาการ
ให้อีตาแหล่มาเบิ่งให้ก่อน
เออให้อ่ะ พัดลมมีระบบ
พี่น้องค่ะพัดลมเฮาบ่ทันได้จ่ายเงิน <laughs> เฮาสิได้ส่วนลดกับบาทนี้แหละบอยเอ๋ย
พักเด้อเสียงพัดลมนี่เด้อ
<laughs> บ่ทันได้จ่ายเงินซ้ำเด้อพัดลมเจ้านี่ มันขายขี้หน้าเจ้า <laughs> เจ้าสิได้ลดราคากับบาทนี้แหละ
มาเขาที่เขาก็จับน้ำตาล
ข้างนอกก็ได้วงหนึ่งอยู่ทางพวกพี่น้อง ข้างในก็ได้วงหนึ่ง เป็นปกติพี่น้องเอ้ยบัตรบ้านเฮา ทางเฮือนครัวบ่มีพอคน เมื่อคืนนี่มีคนมานอนนำเฮาน่ะตั้งแต่ที่นอนพู้นจนฮอดผาพู้น เจ้าชายว่ามึงคือกินกาแฟกินเพราะเช้าอยากพี่น้องหั้นเด้นะ แต่ข้าวได้แล้วยังบ่เบิดฮอดไสอยู่ เอ้า บ่พอละ กาแฟ
โอ้บ่สินอน
โอ้ยกินกาแฟก็สิย้านบ่นอน
ใครสินอนแล้วก็นอนคือเก่าเลย กูนั่งกินกับอีนิ่มเมื่อคืนกินแล้วบ่พอนะสิครับ
รับ
ย่างก็มาคนละนิ่มย่างมาถูกกูย่างมาพี่ รับ
เจ้าว่าสิคนน้อยกว่าเก่าบ่จักมื้อนี้พี่นางยังบ่มาบ่จักคือยังบ่เห็นมาวะ จักว่าสิมื้ออาบน้ำก็บ่มาพี่นาง บ่เห็น บ่ทันได้อาบแล้วเดี๋ยวนี้น่ะสิไปอยู่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนบรรยากาศตอนกลางคืน แซ่บ เข้มข้นเลย
บ่เข้มแต่มัน โอเคนะมันบ่เข้ม มันหวาน เข้มแล้วมันเข้ม
<laughs> ถ้วยบ่วงเฮาก็จะประมาณนี้ เก็บซ่อมไว้ ป้าอุ้มเจ้าไปไส เฮ้อๆ อยากหัวพัดลมหัวหน้าเด้
มันใส่บ่ได้แล้วบ่ได้
มันใช้ได้ มันหมุนค่ะ แต่ว่ามันเสียงตะๆๆๆ หั่นเด้
ใบพัดมันบ่แน่นนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิให้แหล่มาเบิ่ง เอาอีเอื้อยมันไปไสแหละ
อันนี้นะ
หึ
มันไปลงคลิป อีหยังสู คือมีน้ำมัน
หาว่าเสร็จแล้ว
สอบจะมาโดน
จักแล้วว่าอาบน้ำจั่งสิมา คือจนสิ 3 ทุ่มยังบ่เห็นอยู่ บ่แม่นลูกหลับซะบ่ นอนหลายๆ คนมันจั่งอุ่นพี่น้องเอ้ย ไปนอนหน่อยๆ คนน่ะเย็นจ้อยจ้อย ไคแน่แต่เมื่อคืนจนเลียนเบิดสุดเฮือน
คนหลายบ่
10 ปลายผู้เล่นเลียนกันอยู่แถวมัน
กินกาแฟน่ะบ่แม่นว่า
อยากกินเลยเด้ ได้กินสี่ห้าอึกแต่พอละ
มื้อนี้เขาอันไอหลี่มันบ่มาบ่
ยังบ่เห็นดีกะ
คือจังว่าเห็นมิ่งอันคือ
ไอ้มิ่งน่ะ บักมิ่ง
คือ
อ๋อ
คือมันมาเห็นแล้วนะ
สิเมือค่ายมัน
โอ้ย แต่ว่ามันสิมานอน
มันสิเมืออยู่ค่าย มันขึ้นมานอนเท่าใดมื้อแล้วบ่อยู่บ้านมันน่ะ เออลี่ไปไสวะ
ได้ยินแต่เสียง
เดี๋ยวสิไปโดคอห้องเออลี่
เออ มาเลย
เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเธอนะ เออลี่นะ
เป็นหยัง
กับเมียไอ้จ่อยสองคน จนแจ้ง เดี๋ยวสิไปให้พ่อไอรินมาแปลงพัดลมเบิ่งก่อน มาม้างออกแล้วมาหมุนเข้าใหม่เบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด ไม่รู้กลางคืนกับทางนี้บ่มีไฟ ชมบรรยากาศเพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ย ที่ได้ไปหาแปลงพัดลมก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอลิสนำเด้อป้าลุง สบายดี